สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะ พอดีสมาตอบท่านไอ้คอมเมนต์ท่านผู้ชมอะนะพี่น้องว่า ก็มีหลายคอมเมนต์นะเนาะโทไอ้ที่คอยลงคลิปไปสิขายบ้านน่ะนะพี่น้องก็มี หลายคอมเมนต์เนาะโทรมาถามโทรมาถาม อันคอมเมนต์มาถามมันนะพี่น้องว่าอันเป็นหยังคือขาย อัน เสียดายบ้านอีหยังจังซี่นะพี่น้องเนาะ ก็ พอดีอันมีอยู่มื้อหนึ่งอะนะพี่น้องข่อยก็ อันไปเบิ่ง ไอ้บ้านอยู่ในเว็บไซต์นะข้อยก็เลยไปเจอบ้านหลังหนึ่งพี่น้อง เป็นบ้านที่ข่อยมักมาโดน <laughs> เป็นบ้านที่ข่อยมักมาโดนแล้วนะสมัยข่อยอยู่บ้านแม่ย่านะพี่น้องสมัยอยู่บ้านแม่ย่านะข่อยก็สิ ย่างกายบ้านหลังนี้ซุมื้อซุมื้อนะพี่น้องไปส่งลูกไปส่งหยังเพราะมันเป็นอยู่ซอยทางเขาอะนะข่อยมักแฮงนะบัดนี้พอดีเขาเอาลงขาย เจ้าของบ้านนั้นเขาไปอยู่ care home นะพี่น้องก็เราเฒ่าแล้วเราอยู่บ้านหลังนี้มาจนเฒ่าอะนะพี่น้องแบบโดนแฮงเนาะ เขามาอยู่อังกฤษอยู่ประมาณ10 11 12 ปีนะมาพ.ศ. 55เนาะ อันบัดนี้ก็เขาก็ย่างไปแล้วก็เลยเอาลงขายอยู่ในตลาดเขาก็เลยเห็นเขาก็เลยไปเขาก็เลยอัน บอกพ่อน้องเจสสิก้าว่าเขาเจอบ้านแล้วเขาเจอบ้านแล้ว <laughs> ไปอันเขาสิซื้อบ้านหลังนี้สิต้องเฮ็ดจังไดจังซี่เนาะบัดนี้ก็เขาก็เลยเอาอัน ก็เลยส่งลิงก์ส่งหยังไปให้แม่ย่านะว่าบ้านหลังใดนะไปให้แม่ย่าเบิ่งซอยตัดสินใจนะว่าจะ ไปแต่ซื้อบ่จังซี่นะพี่น้องก็พอดีแม่ย่าเราไปเบิ่ง บัดนี้แล้วว่าโอ๊ยบ้านมันอัน มัน crack กันนะมันอันอิหยังวะ slab อิหยังวะ collapse collapse พี่น้องบ้านมัน collapse มันนะคล้ายๆว่าบ้านมันทรุดแล้วก็มันแตกกันนะพี่น้อง บัดนี้มันก็เลยมีปัญหาพี่น้อง <laughs> บ้านมันก็เลยมีปัญหาข้อยก็เลยเสียใจนะแบบ เสียใจแฮงนะ ข้อยคิดว่าข้อยสิได้ซื้อบ้านหลังนี้คักๆนะเพราะว่ามักอะนะมักมาโดนอะนะมักมาเป็น10 ปีแล้วนะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยแต่อกหักคือเก่าพี่น้องอกหักคือเก่าแต่ว่าหังสิเบิ่งบ้านหลังใหม่อยู่เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ อัน <coughs> เบิ่งไปเรื่อยๆที่เฮา อัน ที่เหมาะสมกับเฮาอะนะพี่น้องเป็นบ้านหลังนี้เป็นหยังคือขาย บ้านหลังนี้มันดีบ่มันก็ดีอยู่พี่น้องแต่ว่า คือว่าล่ะห้องแมทธิวมันน้อยพี่น้องบัดนี้อันงานสวนมันก็หลาย งานสวนมาหลายในที่นี่หมายถึง ไอ้ ตัดหญ้า บัดนี้ก็ไปตัดหัวอิหยังซี้นะพี่น้องคราวเดียวมันก็โป่งคราวเดียวมันก็โป่งมันก็บ่มีเวลาพักผ่อนจังซี้นะ เฮ็ดงานมานี่เมื่อยๆนะพี่น้องหาอัน ไปหาของหาหยังมาเมื่อยๆแทนที่สิได้มาฮอดบ้านสิได้มานอนมาพักจังซี้เนาะ มันก็ต้องได้ไปเฮ็ดสวนคันบ่เฮ็ดนี่มันก็เฮ็ดอื้อขือเลยเด้พี่น้อง สวนนี่คันแม่นบ่อัน หญ้านี่คันมันบ่ตัดอาทิตย์หนึ่งนี่มันก็ขึ้นโป่งขึ้นจั่งซี้ เฮาก็บ่ได้อยู่ได้เซาหั้นนะ ผู้ใดมีสวนกว้างๆก็สิเข้าใจอยู่เนาะ แล้วก็ฮั้วก็มีทั้งหน้าบ้านมีทั้งหลังบ้าน บัดนี้อันตัดบ่พอเด้อพี่น้อง บางเทื่อมันก็มีพวกแมลงเนาะ พวกอันเพลี้ยนะ เพลี้ยมันก็ไปเจาะ ไปอันอิหยังจั่งซี้นะ เฮาก็คอยฉีดสเปรย์เนาะ สเปรย์ฆ่าเพลี้ยฆ่าหยังอะพี่น้อง ปานปลูกผักพู้นนะ <laughs> ปานปลูกผักพู้น แบบว่าต้องดูแลอย่างคักเนาะ ดูแลแบบสุดๆเลยนะ เฮ็ดสวน บัดนี้พวกอันขยงขยะ อันนำที่นำทาง เขาก็ต้องทำความสะอาดเด้พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้หลวงเขาบ่ได้มาเฮ็ดให้แล้ว เพราะว่าเขาบ่มีเงินน่ะนะ เอาเงินไปซอยอย่างอื่นเบิดน่ะ เขาก็ต้องทำเอง ทำเองก็ต้องไปค่อยกวาดค่อยหยังจั่งซี้นะพี่น้อง คันแม่นบ่ทำนี่มันก็บ่เป็นตา มันก็บ่งามหั้นนะพี่น้อง บ่งาม บ่งามหูงามตา มีแต่ผัวข้อยละเฮ็ดกับบ้านหลัง บ้านเลขที่ 6 กันนะพี่น้อง ถ้าอันบ้านเลขที่ 6 แล้วก็ตัดหญ้าข้างทางหั้นนะ แล้วก็พ่อน้องเจสสิก้าก็ทำความสะอาด อันถนนหนทางจั่งซี้นะ แบบเขาก็บ่ได้มาจำกัดดอกว่าต้องทำบ่ทำ แต่ว่าเฮาเห็นมันสกปรกแล้วเฮาก็เฮ็ดหั้นนะพี่น้อง ก็บ่มีไผมาบอกดอกเนาะ หั้นละ นี่ล่ะก็เป็นเหตุผลว่าอันเป็นหยังคืออยากซื้อหลังใหม่เนาะ เพราะว่างานมันหลาย บ้านหลังใหญ่มันก็งานหลายพี่น้อง ละงานสวนน่ะมันหลาย บัดนี้สิไปหาซื้อบ้านที่มันเหมาะสมกับเฮา ก็คือเอาบ้านที่มันอันมีห้องนอนเพิ่มขึ้น แล้วก็กว้างขึ้นจั่งซี้เนาะ ที่จริงข้อยอยากได้สี่ห้องนอนล่ะพี่น้อง เพราะว่าอันห้องนอนบ้านน่ะมันหลายอยู่เด้พี่น้อง มันเข้ามาในตลาดน่ะหลายอยู่ แต่ว่ามันแบบว่ามันบ่ถืกกับเฮาอะนะ บางเทื่อมันห้องนอนสี่ห้องนอนห้าห้องนอน แต่ว่าห้องนอนมันห้องน้อยๆหนึ่งเด้พี่น้อง คือจั่ง 4 คูณ 2 เมตรครึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง เจ้าคือเบิ่ง 2 เมตรครึ่งนี่มันก็แคบๆหนึ่งเด้พี่น้อง <laughs> บ้า ขนาดห้องนอนก็อัน 2 เมตร 70 มันก็ยังแคบอยู่เนาะ 2 เมตร 70 แต่ความกว้างมันน่ะ ความกว้างมัน แต่ว่าความยาวมันน่ะ 6 เมตร เพราะว่าเขาทุบสองห้องใส่กันน่ะ ห้องนอนข้อยน่ะ อันสองอัน มันประเทศอังกฤษเขาบ่ค่อยได้เฮ็ดห้องใหญ่เด้พี่น้อง เพราะว่าข้อยคิดว่านะ บ่แม่นว่าอันหลังแพงๆก็เฮ็ดห้องน้อยก็มีเด้พี่น้อง สมัยตะกี้ เพราะว่าไอ้การเฮ็ดอันฮีตเตอร์น่ะนะพี่น้อง ฮีตเตอร์ฮีตหยังนี่มันเฮ็ดให้บ้านมันอุ่นไวนะ ห้องน้อย แต่ว่าคันห้องใหญ่นี่มันนานอุ่นจั่งซี้บ่จัก ข้อยคิดว่าเด้นี่พี่น้อง เพราะว่าตะกี้มันอาจจะใส่ฟืนใส่หยังจั่งซี้นะ สมัยก่อนพุ้นนะ เพราะว่าบ้าน ส่วนมากบ้านเขาก็สิมีแบบว่าอันบ้านเก่าๆน่ะ มันสิมีห้องน้อยๆจั่งซี้นะ ห้องอ๊อกจ๊อกแอ๊กแจ๊กจั่งซี้นะพี่น้อง ห้องบ่ใหญ่เนาะ 3 คูณ 3 3 คูณ 2 ครึ่งจั่งซี้เนาะ 3 ครึ่งคูณ 2.5 0.6 จั่งซี้นะพี่น้อง มันเป็นห้องที่มันจัดห้องยากอะ มันจัดห้องยากบัดนี้ก็ บ่จักเสื้อผ้าหน้าแพรตู้เตียงจั่งซี้นะเฮาจักสิเอาไว้หม้องใดจั่งซี้นะมันก็พอได้ย่างหั้นนะพอเอาเจาะหั้นนะพี่น้องข้อยก็อยากได้ที่มันอัปเกรดขึ้นมาแหน่จักหน่อยเนาะให้มันแบบว่า ให้มันใหญ่ขึ้นมาบ่ต้องใหญ่แรงก็ได้จั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าให้มันสมส่วนสมดุลกันระหว่าง4ห้องจั่งซี้นะบางเทื่ออัน3ห้องนอนใหญ่ๆอัน3คูณ3 3คูณ4คูณ3จั่งซี้พอดีเนาะบัดนี้ไปเจออีกห้องหนึ่ง1.8คูณ3จั่งซี้นะพี่น้องคือจั่งห้องแมทธิวจั่งซี้เนาะ3คูณ1.7จั่งซี้นะมันเป็นน้อยแรงอะนะมันบ่สมดุลนะ เพราะว่าเวลาแม่ย่าเลามา อนาคตแม่ย่าเลามาเลาก็ไปนอนคาราวานจั่งซี้นะลางเทื่อคันมาหน้าหนาวนี่มันก็หนาวแรงนะเขาว่าคันแม่นอันได้ซื้อ4ห้องนอนเวลาเลามาเลาหยังเลาก็สิได้ไปอยู่ห้องจั่งซี้นะ เลาก็สิได้มาอยู่บ้านอยู่หยังจั่งซี้นะข้อยก็คิดจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าพอเฒ่ามามันก็บ่คืออันอายุยังน้อยนะตอนนี้เลาก็70กว่าแล้ว78แล้วมั้งพี่น้องแม่ย่า หั้นล่ะเนาะก็มาเว้าสู่ฟังหั้นล่ะท่านผู้ชมก็ อัน คอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าอันเสียดายบ้านขายเฮ็ดหยังสิย้ายบ่สิย้ายไปเมืองไทยบ่บ่ได้ย้ายไปเมืองไทยง่ายดอกพี่น้อง <laughs> ให้ลูกเรียนจบก่อนเนาะ ลูกเรียนจบก็จักสิไปบ่เพราะว่าเราต้องเฮ็ดงานส่ง pension จนอายุ60 60เท่าไหร่ล่ะ67พู้นเด้พี่น้อง อยู่ประเทศอังกฤษ pension กว่าเราสิได้เงินผู้สูงอายุ67พู้นเด้ รุ่นอีก เท่าใดล่ะตอนนี้พ่อเจสสิกาเลาก็50เนาะ อีก17ปีพู้นพี่น้อง <laughs> กว่าสิได้เงินเขาย้านตายก่อนอยู่อยากตายก่อนอยู่พี่น้องกว่าสิได้เงินหลวงหรือเงินรัฐบาล อันข้อยก็ อีกประมาณเกือบ20ปีพู้นพี่น้อง จั่งว่าผู้เฒ่าเห็นผู้เฒ่าไปเฮ็ดงานอยู่ นำอันซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะเฒ่าๆได้มือจะสั่นเบิดก็มีเด้พี่น้องผู้เฒ่าน่ะ อันเพราะว่ากว่ามันสิฮอดอัน67 60ผู้หญิง65บ่ผู้ชาย67พี่น้อง บัดนี้มันก็สิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตอนแรกอันข้อยมาอยู่นั่นอัน10ปีที่แล้วเนาะผู้ชายนั่น65ปีได้รับเงินบำนาญเนาะผู้หญิงอัน63ตอนนี้ผู้ชายอัน67ผู้หญิงนั่นอัน65ปี มันก็สิเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่น้องเพราะว่าอัน ผู้เฒ่ามันบ่ตายจักเทื่อ <laughs> มันเป็นภาระของรัฐบาลน่ะนะเขาก็เลยอัน อิหยังล่ะเขาก็เลยอันให้ pension อันอายุหลายขึ้นไปเรื่อยๆเนาะคือจั่งแม่ย่าตอนได้เราได้รับก็เราก็ได้รับตอน60เด้พี่น้อง เพราะว่าอัน เพราะว่าช่วงนั้นมันก็แค่ 60 หนึ่งจังซี่นะ บัดนี้คน 60 ปีกว่าสิเขาสิอายุยืนเด้พี่น้อง ส่วนมากนะพี่น้อง ส่วนมากคนอยู่นี่สิอายุยืน คนไทยถามว่าอายุยืนบ่ ก็ยืนอยู่ แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์มันหน่อยนะพี่น้อง เปอร์เซ็นต์มันหน่อย เปอร์เซ็นต์ที่มันเสียชีวิตน่ะมันหลายกว่าจังซี่นะ ก็ถามว่าเมืองไทยคนอายุ 90 100 ปีมีบ่ มี แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์มันหน่อย แต่ว่าอยู่นี่นั่นบ่ อยู่นี่นั่นตามที่ข้อยเห็นนั่นพี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่า มีแต่ผู้เฒ่าแบบเฒ่าเลยนะพี่น้อง บัดนี้พอเฒ่ามาป่วยมาเขาก็ดูแลแบบดีนะนะพี่น้อง มันก็เลยอายุยืน อายุยืนแบบ อันนี้ล่ะ ป้าแม่ย่าข้อยนะ ป้า ลาวเอิ้นป้าเนาะ ป้าแม่ย่านะ ลาวอายุ 99 ปีลาวจั่งเสีย อันอ้ายแม่ย่านั่น <coughs> ก็ 80 เท่าไหร่ล่ะ 80 เกือบ 90 จั่งเสีย แล้วก็ตอนนี้แม่ย่าลาวก็ 70 78 นะ อ้ายลาวก็ 88 ลาวก็ยังบ่เสียอยู่นะ ตัวพ่อลุงอะนะ นั่นล่ะ อายุเขาเจ้ายืนพี่น้อง เฒ่าแล้วเขาเจ้าก็อายุยืน บัดนี้ก็ต้องได้ไปอยู่แคร์โฮมจั่งซี้นะพี่น้อง อันละเนาะ เอาล่ะ ก็มาตอบคอมเมนต์เนาะว่าเป็นหยังคือขาย ขายเพราะว่าบ้านมันหลังน้อย มันหลังน้อย แต่ว่าที่มันหลาย มันก็เฮ็ดให้งานเฮามันหลายจั่งซี้เนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ มันบ่งาม พี่น้องก็ต้องได้เฮ็ดจั่งซี้นะ ก็เสียดายบ้านหลังนี้บ่ ก็เสียดายอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องตัดใจ ตัดใจไปซื้อบ้านหลังใหม่ ไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้มันงามคือบ้านหลังนี้จั่งซี้เนาะ ตอนคือซื้อบ้านหลังนี้มา มันก็บ่ได้งามปานนี้เด้พี่น้อง ครัวมันก็เป็นครัวแบบโบราณ ห้องนั้นมันก็เป็นห้องดนตรี ห้องซักล้าง แล้วห้องน้ำ แล้วมาทุบรวมกัน มันจั่งได้เป็นห้องใหญ่ส่ำนี้ แต่กี้มันบ่ได้เป็นห้องแนวนี้เด้พี่น้อง ก็ต้องมาเฮ็ด พ่อเจสสิก้ากับพ่อปู่ก็มาเฮ็ดซอยกัน มันก็สิมีห้องออกจอกแอกแจกอยู่ประมาณสี่ห้องพี่น้อง <laughs> ห้องอัน family room นะ หม่องแมทธิวนั่งน่ะ แต่กี้มันมีสี่ห้องพุ้นเด้ ห้องหนึ่งมันสิเป็นห้องไอ้ใส่เครื่องมือของห้องแกริสนะ ไอ้หม่องจอดรถนะ หม่องเก็บของนะ บัดนี้ก็สิมีห้องไอ้ utility room ห้องซักผ้าอยู่หม่องนี้ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่หม่องหัวมุม แล้วก็สิมีห้อง family room ประมาณ 2 คูณ 2 เมตรนี่นะพี่น้อง มันก็ห้องเล็กๆ เล็กๆ น้อยๆ มาต่อกัน มันก็เป็นสี่ห้อง มาต่อไปรวมกันเป็นห้องหนึ่ง มันก็เลยใหญ่ซี้นะ หั้นล่ะเนาะพี่น้อง เอาละ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ